สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผาลาดพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี พฤษภในเดือนมีนาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับผม ก็ไพ่ที่สามารถทำนายพื้นดวงแล้วก็อดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภได้นะครับผมก็ได้ไพ่ใบนี้นะครับผม High of Princess บ่งบอกได้ถึงยังไงบ้าง ก็ผมจะบอกว่า ไพ่พื้นดวงเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภที่จับได้ในครั้งนี้ แล้วก็อดีตที่ผ่านมาเอาอดีตที่ผ่านมาแล้วก็พื้นดวงพื้นดวงเนี่ยผมจะพูดว่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนรักธรรมชาติ เป็นคนชอบความสมถะ ไม่ชอบความอะไรหวือหวา ถ้าเป็นเรื่องของการเงินก็จะเน้นความปลอดภัย ชอบคิดเป็นเหตุเป็นผล ไม่คิดอะไรประเจิดประเจ้อเพ้อเจ้อหรือมีความเขาเรียกว่าความแบบ ฝันเฟื่องหรือความอะไรที่มันแบบว่า ทะเยอทะยานโลดไปไกล หรือแบบว่ามีแรงบันดาลใจตลอดเวลาแบบต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพ้อเจ้อมากมายไปหมด เหมือนแบบว่าเป็นคนที่โลกสวยไม่ใช่แบบนั้น ชาวราศีพฤษภจะคิดอะไรเป็นแบบ อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง คิดเป็นเหตุเป็นผล เพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย ก็เป็นคนที่วางแผนอะไรไว้ได้อย่างรอบคอบพอสมควรเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเห็นไหมว่าไพ่ใบนี้คือจินตนาการ เห็นไหมว่ามันมีไพ่สองใบก็คือโลกแห่งความรู้เขาเรียกว่าจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกคือเหตุผลและจินตนาการ เพราะฉะนั้นถามว่า คนที่ใช้แต่ จินตนาการหรือโลกสวยเกินไป คือผมไม่ได้บอกว่าโลกสวยผิดนะ คือบางทีโลกสวยเกินไปก็บางทีใช้แต่เรื่องพวกนั้นหรือความรู้สึกอย่างเดียวก็ผิด เพราะว่าเราคิดถึงแต่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดเราเอาเหตุผลมาควบคุมมันด้วยเนี่ย มันจะดีมาก เพราะเราหมายถึงเราใช้สมองทั้งสองซีกพร้อมกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภจะเป็นคนที่ส่วนใหญ่แล้วจะมองโลกในความเป็นจริง และนี่คือผืนดวง และอย่างหนึ่งชาวราศีพฤษภมักจะเกิดมาแล้วเนี่ย ยังไงส่วนมากนะไม่ใช่ทุกคนมักจะมีความสบายเกิดขึ้น อย่างเช่นว่ามันจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยช่วยจุนเจือในยามลำบาก อย่างเช่นว่าถ้าเกิดสมมติว่าถึงคราวลำบากแล้วจริงๆเนี่ยมันจะมีคอยอะไรมีมันจะมีคอยคนหรือว่าจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีคนพอไพ่ไปเนี่ย High Open Sense หมายถึงติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หรือเป็นคนมีเซนส์มีญาณสัมผัส และบางคนก็สามารถที่จะเอ่อเป็นคนที่มีความรู้สึกไว ความรู้สึกประเภทที่แบบว่ารู้สึกอะไรที่อันตรายที่จะเข้ามาโจมตีตัวเราเองเนี่ยได้สูงมาก เพราะฉะนั้นความรู้สึกประเภทพวกนี้ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมี มักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิง เพราะผู้หญิงเป็นเพศ แต่ผมไม่ได้บอกว่าผู้หญิงทุกคนจะมีนะ คนที่มีความรู้สึกเซนส์เหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในคนที่ แบบว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในคนลักษณะที่แบบว่า นั่งสมาธิประจำหรือบางคนก็อาจจะมีเวลาว่างมากไม่ต้องยุ่งกับงานหรือมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเกินไปซึ่ง by High of Princess เนี่ยมันใกล้เคียงมากเลยเพราะเป็นไพ่ไพ่ที่แบบว่า แบบว่า เป็นไพ่ที่มาทางสายธรรมะมาทางสายที่แบบว่า ไม่ต้องมีเรื่องที่ต้องแบกรับหรือมีเรื่องที่รับผิดชอบมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นคนที่เป็นไพ่ High of Princess เนี่ยจะเป็นคนที่สัมผัสได้และคนที่สัมผัสได้ส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะสังเกตชีวิตเขาได้เลยว่า ไม่ต้องทำอะไรมากบางคนก็ร่ำรวยบางคนก็มี เงินใช้แบบแปลกๆเช่นมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสียหรือบางทีก็ได้แบบอะไรมาแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นถามว่าทุกคนมีสิทธิ์ไหมคือมันก็ต้องแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกทางนั้นหรือเปล่าบางคนบอกเลือกไม่ได้แต่ผมจะพูดเลยว่าไพ่ใบเนี้ยมันก็เลือกไม่ได้จริงๆแต่ว่าถ้าเกิดเราหัดที่จะมาใช้ รู้ตัวตนรู้ตัวเองหรือมีสติกับตัวเองเนี่ยสัก หน่อยนึงอ่ะก็คือหาเวลามันถ้าพูดง่ายๆคือหาเวลามานั่งปฏิบัติธรรมสักหน่อยนึงอ่ะหรือบางคนก็อาจจะรู้ตัวเองสักแบบว่ามันฝึกสติหน่อยนึง ราศีพฤษภจะสบายนี่คือพื้นดวงนะครับผม แล้วก็ ไพ่ใบนี้อดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรผมจะบอกว่า อดีตที่ผ่านมาของคุณเนี่ย มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะครับผมไพ่ใบนี้เพราะไพ่ใบนี้ถ้าเกิดไพ่เดือดร้อนต้องเป็นไพ่ Devil หรือบางทีก็เป็นไพ่ Tower หรืออะไรพวกนั้นแต่ไพ่ใบนี้มันไพ่ High of Princess คือคุณจะมีอะไรคอยช่วยเหลือคุณตลอดเวลาในอดีตที่ผ่านมาก็คือยังไงคุณก็จะสามารถรอดพ้นจากอันตรายมาถ้าเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นไพ่ของธรรมะเป็นไพ่ของพวกที่ มีคนช่วยเหลือแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นอย่างไรถ้าเป็นไพ่ผู้หญิงคือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คืออาจจะมีความรู้สึกไวก็จริงมีความรู้สึกสัมผัสอะไรได้ก็จริงแต่ไพ่ใบนี้ก็คือคุณ คุณจะต้องการ เรียกร้องความสนใจอยู่ตลอดเวลาคือเราพูดง่ายๆคือผู้หญิงจะลำบากกว่าผู้ชายสำหรับถ้าได้ไพ่ใบเนี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยจะมีนารีคอยอุปถัมภ์ยังไงก็จะมีคนคอยช่วยเหลือแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่ว่าจะ มีแต่ผลเสียนะแต่ไพ่นี้เขาเรียกอย่างหนึ่งว่าไพ่ผู้หญิงชีช้ำ แต่เราไม่เอามาทายแบบนี้นะ เราก็จะบอกว่าไพ่ใบนี้ยังไงต่อให้ชีช้ำผู้ชายชีช้ำหรือผู้หญิงชีช้ำยังไงคุณก็จะรอดได้อยู่เสมอเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ เพราะไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงว่าเป็นคนที่ต้องคอยเสียสละคอยอะไรอย่างนั้นนะครับผมแต่ก็ยังเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับอดีตที่ผ่านมาถ้าเราแปลตรงตัวก็คือมีเทพคอยช่วยเหลือมีคนที่แต่คุณจะต้องหัดนั่งวิปัสสนากรรมฐานหรือคอยที่จะ ดูตัวเองนะครับผม มาดูปัจจุบันกันบ้าง ปัจจุบันช่วงนี้นะผมจะบอกว่า อดีตไม่ต้องไปสนอะไรมาก แต่ว่ามันก็ยังดีอยู่ก็คือคุณยังรอดจากอันตรายภัยต่างๆมาได้ แม้ว่าคุณจะเจอภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆ แต่ภาพนี้คือสุขภาพครับ สุขภาพให้คุณดูแลมันหน่อย เพราะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกสุขภาพเสีย คืออาจจะมีปัญหาโรคหัวใจ หรืออาจจะคนใกล้เคียงคนรอบตัว มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับหัวใจสักหน่อยหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นดวงรอบตัวของคนใกล้เคียง หรือแม้แต่สุขภาพจิตใจของคุณ โรคหัวใจของคุณ เรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณ ณ ตอนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับหัวใจมากๆ หรือการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันในครอบครัว ก็ให้ระวังหน่อยสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม ส่วนไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้เนี่ย บ่งบอกสำหรับชาวราศีพฤษภว่าในอนาคตเนี่ย คุณอย่าไปคิดมากเกินไป เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของว่า บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะแบกรับแบกความคิดแบกความเครียดมากเกินไป แต่ไพ่ใบเนี่ยใบแรกเลยที่จับได้เนี่ยยังไงคุณน่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงไพ่ที่ดินได้อีกด้วยนะ เพราะว่าไพ่ไอ้ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่มีที่ดินอยู่พอสมควรอยู่แล้วเป็นคนรักน้ำรักป่ารักไม้รักธรรมชาติ มันไพ่ของสินทรัพย์ เพราะฉะนั้นถามว่ายังไงเรื่องคนที่จะมาคอยคุ้มครองหรือคอยดูแลคุณมันมีอยู่แล้วอ่ะ คุณไม่ต้องกังวลว่าโอ๊ยต่อไปแก่แล้วจะทำยังไงต่อไปอะไรยังไง ถ้าเกิดคุณวางใจ ทำบุญทำทานปฏิบัติกรรมฐาน ปฏิบัติสมาธิทำแต่สิ่งที่ดีไปเรื่อยๆช่วยเหลือสาธารณกุศลไปเรื่อยๆไพ่ใบนี้คือ คุณไม่ต้องไปกังวลเลยในอนาคตแต่ทำไมมันถึงได้ไพ่ใบนี้ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยคุณเป็นคนคิดเยอะแบกรับอะไรความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไปแต่ความจริงตามใบเนี่ยใบแรกมันก็บ่งบอกว่าดีอยู่แล้วนะแต่ไพ่ใบที่สองใบที่สามเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงถามว่าอนาคตกับปัจจุบันมันบ่งบอกยังไงมันบ่งบอกถึงภายในปีนี้เท่านั้นถ้าถามว่าเลยปีนี้ไปความจริงดวงคุณก็ยังดีอยู่เพราะพื้นฐานของชาวราศีพฤษภเนี่ยมันดีแต่ว่า ราศีพฤษภเนี่ยเท่าที่ผมดูอย่างหนึ่งนะคือชาวราศีพฤษภไม่ได้ลำบากหรอกความจริงแล้วเพียงแต่ว่าที่ลำบากก็เป็นเกิดจากว่าเป็นคนที่คิดเยอะคิดในเรื่องของการเงินการงานคิดมากมันจึงลำบากก็ประมาณนี้ครับใครที่ก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือน มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์ไปจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผม อ่าก็ ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับก็ใครที่เห็นว่า ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองห้าหกนะครับผมผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซี ก็ ทักเข้ามาได้นะครับไลน์ดีทาระสองห้าหกก็ใครที่ ฟังผมพูดไม่ทัน ก็กดเข้าไป ทักก็คือไลน์ดีผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็กดทักเข้ามาได้ถ้าใครต้องการดูลายมือหรือไพ่ยิปซีหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะดูทั้งสองอย่างก็ทักเข้ามาที่ไลน์ดีทาระสองหกได้ก็ทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่าง ก็ผม วิธีการทักเข้ามานะครับก็ง่ายๆครับผมก็ทักเข้ามาแล้วสอบถามรายละเอียดเข้ามาว่าดูยังไงราคาเท่าไหร่ หรือยังไงก็ทักเข้ามาได้ก็ไลน์ดีทาระสองห้าหกผมจะส่งรายละเอียดไปให้ถ้าบางคนที่ทักกันไปทักกันมาแล้วไม่รู้เรื่องบางทีผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไปบางทีคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับสายจากผมนะครับผม ก็บางทีอาจจะผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไปนะครับผม ก็นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์วิธีการดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลายมือหรือไพ่ยิปซีผมจะ speakerphone คุยกับคุณทางโทรไลน์นัดเวลาหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมจะคุยกับคุณทางโทรไลน์นะครับผมมีเวลาคุยผมไม่ได้คุยพิมพ์นะผมจะคุย speakerphone คุยทางโทรไลน์กับคุณเลยก็เหมือนกับว่าคุยกันตัวต่อตัวอย่างนี้ไปเลยนะครับผม นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับผมก็อันนี้ก็เข้าใจกันนะครับผม ส่วนวิธีการดูที่สำนักงานก็มีอย่างหนึ่งคือดูที่สำนักงานจะมีดูอยู่สี่อย่างด้วยกันไอ้มีดูอยู่สองแบบด้วยกันก็คือขอ location ที่สำนักงานมาได้คืออย่างแรกคือแบบ วี ไอ พี วี ไอ พี เป็นการดูแบบไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามคุยกันเคลียร์ๆไปเลยคือคุยกันแบบยาวๆไปเลยนะครับผมให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตให้กับคุณเป็นโค้ชส่วนตัวชีวิตให้กับคุณไปเลยเป็นโค้ชส่วนตัวให้กับคุณแล้วก็แก้ไขปัญหาให้คุณตรงๆไปเลยมีปัญหาอะไรก็คุยกันแบบส่วนตัวไปเลยนะครับแบบที่เห็นกันตัวตัวเห็นกันตแบบจะๆไปเลยแบบที่สำนักงานก็ วี ไอ พี ก็อ่า วี ไอ พี นี่จะมีดูอยู่สี่อย่างลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขนะครับผมก็ มีหลายคนนะครับที่มาดู วี ไอ พี กับผมไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศมีคนดังๆมีคนที่เป็น ซี อี โอ หรือว่าจะเป็นเจ้าของห้างทองหรือบุคคลหลายคนมากที่มาดูกับผมหรือบางคนก็เป็นชาวนาบางคนเป็นเจ้าของบางคนเป็นลูกน้องเข้ามาก่อนบางคนมีหนี้มาก่อนก็หลายคนก็มีชีวิตที่ดีขึ้นพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น หลายคนมากแล้วก็ได้รับการการันตีได้รับการ confirm จากคนเหล่านั้นมามากนะครับผมก็มีหลายคนคอมเมนต์ไปในทางที่ดีกลับมาหาผมหลายคนนะครับผม ก็อย่างเดียวที่เขามีนะครับคือ อ่าก็ที่เขามา บอกความว่าดีอะไรต่างๆเนี่ยคือสิ่งที่เขามีก็คือเขามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้านะครับผมก็ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดคุณจะมาดูแบบ วี ไอ พี ขอให้คุณทิ้งอัตตาลงไปแล้วก็ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็อย่างแรงกล้านะครับผมแล้วก็อาจจะมาดูกับผมนะครับผมก็ขอให้คุณมีความที่จะพัฒนาตัวเองที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแรงกล้าจริงๆนั่นถึงจะมาดูแบบ วี ไอ พี ก็คือคุ้มที่จะมาดูแบบ วี ไอ พี ครับก็ขอบอกตรงเลยเพราะถ้าเกิดคุณมีแบบว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่เอาแล้วเนี่ยชีวิตแบบนี้มันไม่เอาอีกต่อไปแล้วเนี่ยก็คือหรืออยากจะยังไงก็ได้แต่มีมากมีน้อยแต่ขอให้คุณเนี่ยแบบว่าเออตั้งใจจริงเนี่ย ก็คือมาดูแบบ วี ไอ พี จะคุ้มกว่าก็คือก็บอกก่อนตรงๆเลยนะครับแบบนี้ ก็ วี ไอ พี ก็มีสี่อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็แต่ผมจะเปลี่ยนดวงหรือจะแก้ดวงอะไรไงก็อยู่ในศาสตร์ตัวเลขด้วยก็คือ ศาสตร์ตัวเลขนี่จะเป็นการแบบว่าดูเบอร์มือถือดูครบวงจรไปเลยไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าจะเป็นทะเบียนรถยนต์หรือจะเป็นบ้านเลขที่ก็เอามาให้ผมดูได้หรือโงเ่เฮงของใครก็เอามาให้ดูได้นะครับผมแล้วก็ลายมือพี่ซีแบบเต็มอัตราไปเลยนะครับนี่คือแบบ วี ไอ พี แล้วส่วนแบบ ธรรมดาก็จะมีดูไพ่พีซีกับดูลายมือใครที่ต้องการดูลายมือพีซี สองอย่างที่สำนักงานก็แบบธรรมดานะครับจำกัดอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็มาดูได้นะครับผม ก็ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามกดแชร์ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อ่าผมจะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆคลิปดีมีประโยชน์ไว้เพิ่มเติมสำหรับคนที่กดถูกใจกด subscribe เอ้ยสำหรับคนที่กดแชร์เอ้ยสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ก็จะเป็นการแจ้งคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายฝันคลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตา นะครับผมก็ถ้าเกิดกดติดตามกด subscribe ก็จะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่คลิปดีๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยฝากกดติดตามกด subscribe ให้เยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่ดีในวันนี้ก็จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในวันหน้าอย่างแน่นอนนะครับผม ก็ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ